ก็ เอากระเป๋าอะค่ะไปใส่เงินแล้วก็ไปวางไว้บนหัวนอนแล้วก็จะพูดกับกระเป๋าทุกวันยังไม่ได้ออกใช้นะคะตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้ออกใช้นะคะแล้วก็พูดว่า กระเป๋าอะจำให้ได้นะฉันคือเจ้าของกระเป๋าแล้วก็เรียกเรื่องเรียกอะไรก็พูดไปนะคะเอาไปไว้บนหัวนอนเสร็จแล้วก็มีคาถา <laughs> คาถา คุณใครอยากได้คาถานะคะไปหน้าเฟซชลิตาแดงวิชัยภาษาอังกฤษนะคะคุณคลาสกดเฟซชลิตาให้หน่อยค่ะชลิตาแดงวิชัยเผื่อว่าคนนอกเผื่อว่าคนนอกนะคะอยากได้คาถาเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋านะคะ ไปให้เขาไปค้นดูที่หน้า Facebook ให้คาถาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเอากระเป๋าค่ะขึ้นรับแสงจันทร์เมื่อคืนนี้จันทร์ซ้อนจันทร์ไม่เชื่อค่ะงมงายไปเลยมีความสุขมันไม่มีใครมาเหยียบย่ำเราหรอกค่ะมันไม่มีใครมาว่าเราบ้าหรอกค่ะมันไม่มีใครมาทำอะไรเราได้หรอกค่ะถ้าเราไม่ยอม คุณไม่จริงไหมครูเป็นคนหนึ่งนะที่เวลามีคนบอกว่าโอ้โหมึงยังกล้าไปขายสินค้ากับเจ้าของแบรนด์กูดูเหมือนเจ้าของแบรนด์มึงจะไม่ค่อยเต็มนะเหมือนจะบ้าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณคะครูไม่เคยอนุญาตให้ใครอะค่ะมาตัดสินครูนะแต่นานแล้วค่ะแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะก็กูอะถ้าว่ากูบ้าเดี๋ยวจะบ้าแล้วรวยให้ดูแค่นั้นพอไม่ต้องให้ใครมาตัดสินชีวิตเราเราตัดสินชีวิตตัวเองว่าเราจะเชื่อแบบไหนไม่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่เป็นความเชื่อ หลายๆบุคคล ถ้าหากว่าเราอะค่ะซื้อกระเป๋าใหม่ตามโฉลกของเราอันนี้ความรู้สึกครูนะคะครูก็ไปดูว่าแล้วเราควรจะใช้วันไหนใช้แล้วเงินจะเข้าเราต้องใช้กระเป๋าวันข้างขึ้นไม่ใช่ข้างแรมอะไรแบบนี้นะคะสมมติว่าซื้อกระเป๋ามาใหม่ค่ะวันแรกที่ใช้ต้องใช้กระเป๋าในวันข้างขึ้นนะคะแล้วกระเป๋าเงินจะเรียกเงินดูดเงินได้อันนี้เป็นความเชื่อหลายๆคน